หลายคนมักจะมีคำถามว่าวันหยุดนี้ไปเที่ยวไหนกันดีนะ เพราะจังหวัดพะเยาของเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายที่มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป สำหรับวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของสถานที่ใดนั้น ไปติดตามกันค่ะ
เป็นไงบ้าง
เอ้าป๋อ
ใช่ปล่อยเอง
มาจากไหนเนี่ย
มาจากข้างล่างมั้งเห็นวิ่งมาจากข้างบนนี่นี่
จะไปไหนเนี่ย
กำลังจะไปหน้ามอนี่แหละ เราเรียนเป็นไงบ้างเหรอช่วงนี้
โคตรเหนื่อยอ่ะ
ทำไมเหนื่อยล่ะ
เรียนยากมาก เคยไปเที่ยววัดไหม
จะไปวัดเหรอ
อืม
วัดไหนล่ะ
วัดพระธาตุจอมทอง ว่าจะไปวัดพระธาตุจอมทองกัน
งั้นเดี๋ยวไปด้วย งั้นไปกันเถอะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
เนี่ยป๋อ นี่คือวัดพระธาตุจอมทองนะ เคยมาหรือเปล่า
ยังเลยอะ
งั้นเราไปซื้อดอกไม้ไปไหว้พระข้างในกันไหม
โอเคแต่เราต้องเปลี่ยนรองเท้าไหม
อ๋อ ต้องเปลี่ยน
โอเคเราจะเปลี่ยนกัน สวยจริงๆนะนี่เออเน่หรอไอ้เล่าประวัติความเป็นมาของที่นี่ฟังหน่อยได้ไหม
ได้เลยป๋อ วัดพระธาตุจอมทองเนี่ยถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สำคัญของเมืองพะเยาเลยนะ แถมยังมีเจดีย์สูงถึง 30 เมตร และยังตั้งอยู่บนฐานกว้าง 9 เมตร ซ้อนทับกันถึง 3 ชั้น ส่วนยอดฉัตรข้างบนสีทองที่เราเห็นนั้น คือยอดของเจดีย์
แล้วก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะว่าในสมัยโบราณน่ะ พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาที่เมืองภูกำยาว มาเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วก็มอบพระเกศาธาตุให้กับพระเจ้าอโศก แล้วพระเกศาธาตุที่ได้มานั้นก็ถูกฝังลงในบ่อลึกกว่า 70 เมตร
และต่อมานะ มีครูบาศรีวิชัย ครูบาปัญญาแล้วก็ครูบาแก้ว ทั้งสามท่านนั้นได้ร่วมกันบูรณะพระธาตุขึ้นมาใหม่จนมาเป็นพระธาตุอย่างที่เราเห็นกันจนถึงทุกวันนี้แหละ
สีทองทองอลามเนี่ยนะ
ใช่
โอ้สวยจริงๆนะดิ
แต่ว่าแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้บูรณะแล้ว
บูรณะแล้วเหรอ
ใช่
ข้างหลังกับข้างหน้าก็พอๆกันใช่ไหม
เหมือนกันหมด
อ๋อเหรอ
ดูฝั่งไหนก็ได้เพื่อน
อ๋อ
ตรงเนี้ยเป็นจุดชมวิวเห็นกวางด้วยนะ เคยมากันไหมอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูมาเร็ว
โอเคป่ะ
นอกจากนี้เนี่ยด้านบนของวัดพระธาตุจอมทอง ยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่สามารถมองเห็นได้ทั้งกวานพะเยา แล้วก็ตัวเมืองพะเยาได้อย่างชัดเจน
สวยจริง
ถือว่าเป็นที่เที่ยวของเมืองพะเยาที่พลาดไม่ได้เลย
ใช่ป่ะ
ได้ชมทั้งวิวสวยและวัดสวย
เออ
ถ้าพวกเราพลาดไปคงจะเสียดายมากค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหน หาสถานที่สงบสงบสบายสบายๆแนะนำเลยครับ วัดพระธาตุจอมทอง อากาศก็ดีดี วิวก็สวย วิวกว้างตรงนี้ใช่ไหมครับผม เห็นชัดแจ๋วมาก ต้นไม้ก็เยอะอีกต่างหากและที่สำคัญ ข้างบนยังมีร้านน้ำขายด้วยครับผม
ค่ะวัดพระธาตุจอมทองนะคะ เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มาก แล้วก็อยู่กับคนพะเยามาตั้งแต่โบราณเลยนะคะ ถ้าได้มาต้องรู้สึกอิ่มเอมใจแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมที่เยอะมาก
อย่าพลาดโอกาสมาเที่ยววัดพระธาตุจอมทองนะคะ แล้วจะรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ แต่เป็นที่เติมพลังให้กับชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวพะเยากันนะผมพวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ห้วยป่าและเขา ถิ่นพงไพป่าลำเนา เมืองกวานพะเยา ดินแดนที่อายจากมา ทิ้งหนุ่มผู้สร้างอย่างอายต้องมีน้ำตา ก่อนน้องเคยฮือสัญญา ที่ผู้ลังกาไอายจำได้อยู่